ค่ะช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือ2วันนี้วันที่ 19 มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ สดๆ ร้อนๆเลย Toyota Fortuner 2.4 V ปี 2020 รุ่นขายดีโดยเฉพาะสีขาวค่ะ number one เลยนะคะ คันนี้ไม่111,000 ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปค่ะ ก็ราคาแจ้งเลย 899,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ซื้อสดไม่มี VAT เพิ่ม น้องฉีดน้ำอย่างเดียวนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างอื่นค่ะ ก็เช่นเคยรถยังไม่ได้ปรับสภาพ พาชมโดยรวมรอบคันเพิ่งปลดสัญญาเช่าเข้ามาล่าสุดเลย ไปดูกันค่ะว่าน่าใช้ยังไง
มาเลย
ก็เริ่มต้นจากด้านหน้าขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเลยนะคะ เดี๋ยวลืมอีกบางทีข้ามไปตรงนู้นตรงนี้ก็ลืมขั้นตอนนะคะ ก็อยากให้ลูกค้าได้ดูจนครบทุกอย่างนะคะ คันนี้ 2.4V ปี 2020 ทวนให้อีกรอบ ไมล์ 111,700 ขอโทษค่ะ ไมล์อยู่ที่ 111,700 กิโล ก็พูดถูกแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวให้ดูก่อน เริ่มต้นจากห้องเครื่องกันไปเลยนะคะ เปิดฝากระโปรงไว้ ส่วนเดี๋ยวสตาร์ทอีกทีน้องเข้าห้องเครื่องแล้วสตาร์ทให้ดูความสวยก่อนเลย มองข้ามฝุ่นไปเช่นเคยนะคะพี่ๆ เพราะว่าฉีดน้ำอย่างเดียวยังไม่ได้สปานะคะ เวลาสปาทำความสะอาดให้หมดนะ ในซอกในมุมพวกนี้ค่ะทำความสะอาดขัดลงน้ำยาอย่างดีนะคะ โดย ทีมสปาในโชว์รูมของเราเลยนะคะ แผลแทบไม่เห็นเลย แต่ว่ามีสะเก็ดหินนะ เพราะว่าหนูเดินตรวจรอบๆคันก็มีบ้าง จะไม่มีเลยก็คงแปลกๆ เพราะว่ารถปี 2020 ปีนี้ปี 25 นะคะ แต่ว่าดูคานได้ คานคือสวยกริบแบบนี้เลยฟอร์จูนก็ต้องดูคานแบบนี้นะ รถกระบะก็ต้องดูคานนะ เดี๋ยวน้องสตาร์ทอีกทีแล้วเอามาให้ดูอะฝากระโปรง เวลาขัดเนี่ยขัดหมดนะเนี่ยคราบดำๆมันจะหายไปหมดเลยนะ เขาก็จะมีน้ำยาเฉพาะของเขา ส่วนสีขาวเวลาสปาขัดแล้วมันก็จะดูสว่างแล้วก็สวยขึ้นกว่านี้ แม็กขอบ 18 ค่ะ ยางปี 2023 มิชลินนะคะ ก็ยังใช้งานได้ ยังดอกสวยอยู่นะ เป็นเหมือนแบบออฟโรดป่ะ หน้ายางใหญ่ สนใจก็ทักหากุ๊กกิ๊กนะคะ อ่ะ เห็นป่ะ น้องเริ่มเห็นนะ มีอย่างเงี้ย เป็นแบบสะเก็ดอะ โอเค ข้ามไป สปาให้แล้วก็เก็บภายนอกให้ทำสีให้นะคะ เป็นจุดน้ำไม่อาบนะ เบาะสวยมาก รุ่นนี้ก็รถประจำตำแหน่งนะ ฟอร์จูนอะ รถเช่าค่ะ มีประวัติให้เช็ค สวยมากเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้หน่อย อุปกรณ์ทุกอย่างตัวรถอยู่ครบนะคะพี่ๆ มาดูฝาประตูดูหัวน็อตเนี่ยเห็นปะหนูซูมให้เขา ไม่โฟกัส อ่ะ อย่างเงี้ย แต่เวลาทำความสะอาดอะซอกพวกนี้ก็ทำหมดนะน้องคือเก็บดีมาก มีช่องชาร์จไฟให้นะคะ อย่างเงี้ย120 โวลต์ เบาะแถว2เนี่ยสามารถปรับเอนพนักพิงได้ อันเนี้ยหนูปรับไว้ให้ดูเบื้องต้น เพราะว่าหนูถือกล้องเองเดี๋ยวมัน หนูไม่ถนัด หนูก็เลยจะทำอะไรที่อยากให้ลูกค้าเห็นจะทำไว้ก่อนนะคะ มีพนักพิง มีที่วางแขนพนักพิงเนี่ยสามารถปรับเอนระดับได้เห็นป่ะหนูปรับฝั่งนั้นตั้งแล้วก็ฝั่งนี้เอนมันเอนได้อีกนิดนึงอะลดอาการเมื่อยล้าเวลาเดินทางไกลๆนะคะไม่ตั้งชันอย่างเดียวนะ ถือว่าโอเคเลยเวลานั่งไกลๆเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะดูท้ายหน่อย ดูมีเซ็นเซอร์4จุดนะ 2.4V มีกล้องแล้วออปชั่นครบอะเป็นรุ่นขายดีเลยแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า แบบนี้ค่ะ พี่ๆคันนี้เพิ่งเข้านะ ใครหาอยู่สีขาวทักหากุ๊กกิ๊กได้ อ่ะหนูไปฉีดน้ำมาอย่างที่เห็นนะน้ำหยดลงฝนกำลังจะมาแล้วด้วย ฝาท้ายเดิมๆ อย่างเงี้ยเดี๋ยวสปาก็จะขัดให้หมดนะคะไม่ต้องกังวลนะหนูให้เห็นบางคนชอบมากเห็นแบบที่เพิ่งเข้ามาเดิมๆเนี่ยเห็นการใช้งานเดิมๆเนี่ยมันจะโอเคมากๆเลยสำหรับคนที่รักความเดิมกุ๊กกิ๊กแนะนำเบาะพับเรียบได้หมดนะคะหรือจะพับแค่แถว2แถว3จะพับแค่แถว3เก็บสัมภาระก็ได้พับเรียบเป็นห้องโดยสารแบบอเนกประสงค์ได้นะเพราะเป็น7ที่นั่งอเนกประสงค์อยู่แล้วนะคะ อ่ะกุญแจ2ดอกอยู่ในรถ เดี๋ยวกุ๊กกิ๊กพาไปดู สวย สวยเลย ให้เห็นการใช้งานอ่ะมันคือหนูให้เห็นยังไงอย่างนั้นเลยนะคะอ่ะดูคานดูแชสซีเดี๋ยวพวกนี้เวลาทำมันจะออกหมดนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไปดูห้องโดยสารหน่อย เปิดประตูมาก็ดูโครงสร้างก่อนนะคะอย่างเงี้ยแต่ว่าโครงสร้างส่วนใหญ่หนูคัดมาแค่ A กับ B ให้ลูกค้าดูส่วนใหญ่จะโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนอกจากว่ามีเคลมสีกระโปรงหน้าฝาท้ายแต่ว่าน้องจะแจ้งว่าเคลมจากอะไรทำสีจากเรื่องอะไรหนูมีประวัติให้ลูกค้าเช็คถ้าสนใจก็ทักหากุ๊กกิ๊กมาแต่คันนี้ที่เท่าที่ดูคือเดิมนะเกรด A นะ แต่ว่าถ้ายังไงก็เช็คประวัติกับกุ๊กกิ๊กอีกทีได้หนูแจ้งลูกค้าตามตรงนะคะมีข้อมูลอะไรที่หนูแจ้งได้หนูแจ้งหมดนะคะไมล์ 117,888 กิโลเดี๋ยวสตาร์ทเลย ความเป็น Toyota Fortuner ค่ะ เป็นรถสูงได้เรื่องวิสัยทัศน์การมองเห็นที่กว้างไกลดีอยู่แล้วนะอันนี้ปกติ แล้วก็โอ้ตกใจ โอเคกล้องมองหลัง สิ่งอำนวยความสะดวกมาครบกล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์เมื่อกี้กุ๊กกิ๊กแจ้งให้แล้ว4จุดจอก็ทัชสกรีนได้นะคะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยโหมดการขับขี่มีหมดไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ Power Mode Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยแล้วพวงมาลัยสวยมาก ปะไม่มีขาดเลยแล้วหนังของ Fortuner หนูชอบมากไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังหรือว่าเป็นพวงมาลัยคือแบบมันโอเคหัวเกียร์สวยๆไม่มีรอยไม่คอนโซลก็สวยกริบไม่มีรอยเลยนะคะสตาร์ทไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูไปชมไปฟังเสียงห้องโดยสารไม่ใช่ขอโทษที ห้องเครื่องโอเค ลิ้นพันกันไปหมดแล้วค่ะสนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้เลยป่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าที่ตามหาอยู่เขาค่อนข้างจะรู้สเปคอยู่แล้วแหละเนาะ ให้เห็นว่าโดยรวมรอบคันเป็นยังไงโอเคโดยรวมประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อเลย เครื่องยนต์เดินเงียบนิ่งๆอย่างนี้ที่สตาร์ทไว้ให้ มันเป็นเครื่องเดิมอยู่แล้วอะ แน่นจังค่ะ หนูเห็นลูกค้าชอบดึงดูควันไหลอะไรพวกนี้นะ แต่จริงๆแล้วจะให้ดีคือมาลองขับได้ค่ะ อย่างเปิดมาเห็นเครื่องคนดูรถเป็นเนี่ย ก็ชอบอยู่แล้ว อย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ สนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้ดูรถได้ที่เพชรเกษม 77 ต่างจังหวัดออกรถได้นะคะ ตอนนี้ฟอร์จูนมี 3 คัน สีขาว 2 คันนะคะ อีกคันหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าสีอะไรจำไม่ได้ไม่แน่ใจ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถเม้นคอมเมนต์กุ๊กกิ๊กได้นะคะ ในสต็อกมีรถให้เลือกมากกว่า 200 แล้วทุกคันเป็นรถในบริษัทเองค่ะ จะมีประวัติทุกคันนะคะ ไม่ได้รับซื้อเข้า ก็ฝากช่องกุ๊กกิ๊กด้วยค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาคันไหนรุ่นไหนมาให้ชมฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ